นี่เราจะมากินกล้วยหักมุกย่างกันนะคะ ดูพี่แตมดูน้ำลายนะคะ ซูมนะคะ ดูดู <laughs> ลูกละสิบบาท อยู่ง่ายเลี้ยงง่ายกินง่าย อย่าตามใจเฟ้นก็กินง่าย ถ้าตามใจยิ่งกินยาก เทคนิคของที่บ้านอยากเลี้ยงง่ายๆต้องไม่ตามใจ มีอะไรก็กินอย่างนั้น ขยันป้อนบ่อยๆค่ะ จากที่น้องไม่เคยทานก็จะเริ่มหันมาทานค่ะ งดขนมทุกอย่างแล้วก็ป้อนสิ่งที่เราอยากป้อนนะคะ ไม่กินข้าวไม่ต้องให้ขนม จะให้ขนมต่อเมื่อกินข้าวเท่านั้น โอ้ยอร่อย อร่อย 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 มีแค่สองลูก หมดแล้วแน่ๆเลย โอ้ยอร่อย อร่อย อร่อย กินกล้วยดีต่อสุขภาพนะคะ ระบบลำไส้น้องจะดีแล้วก็แข็งแรงขับถ่าย เป็นก้อนสวยงามนะคะ ไม่ถ่ายเหลว บ้านไหนที่น้องชอบท้องเสียท้องร่วง ท้องผูกบ่อยๆ ซื้อกล้วยน้ำว้าให้น้องทาน จะช่วยตรงนี้นะคะ ทำให้น้องอึ ขับถ่ายดี มีกากใยสูง อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะพี่แตมมาลูกอ่ะ อึ๊บ เคี้ยว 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 อึ๊บ อ่ะ อ่ะบอแบหมดแล้วลูก คุณยายมีแค่สองลูก หมดแล้วบอแบ บอแบ บอแบ ไปละบอกบอแบ นี่ไงอ่ะอีกอันนึง หมดแล้วลูกบอแบ อันนี้มีแต่เปลือก หมดแล้วสองลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อให้ใหม่ <laughs> หมดจริงๆ มีแต่มือ เจ๊แตมแอบดูผู้ชายเหรอ บอแบ บอแบ เลียก็ได้ ไปเช็ดปากไปลูกไป พี่แตมเลย